สวัสดีค่ะ วันนี้พามากินลูกชิ้นปลา ค่ะ ลูกชิ้นปลาขาวจั๊วะเลย น่าทานมากๆเลย นี่ค่ะ ลูกชิ้นปลา นึ่งเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เขามีกระแสลูกชิ้นยืนกินแต่นี่ของป้าทิพย์ลูกชิ้นนั่งกินค่ะ ผักสลัดค่ะ ผักสลัดเก็บใหม่ๆจากสวน อันนี้ผักจำชื่อไม่ได้ผักของฝรั่งค่ะ อันนี้ต้นหอม ทุกอย่างปลูกเองหมดค่ะ ปลอดสารพิษหมดเลย อันนี้ผักใบแมงลักค่ะ อันนี้ยอดคะน้า ออกดอกแล้วแต่ก็กินได้ คะน้ามีประโยชน์มากๆเลย กินดิบ กินดิบได้ค่ะ อันนี้มีผักกาด นี่ผักกาดค่ะ จิ้มลูกชิ้นก็อร่อย อันนี้ใบโหระพา เข้ากันมากๆเลยกับลูกชิ้น โหระพา นี่ค่ะน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม นี่ลูกชิ้นปลา น้ำลายไหล <laughs> น้ำจิ้มข้นๆ จิ้มให้มันสะใจหน่อย <laughs> อร่อยค่ะ อร่อย อร่อยมากๆเลย อันนี้ผักค่ะ ผักค่ะ ผักแก้ม อันนี้ผักในสวนค่ะ ผักในสวนปลูกเอง สดใหม่ ปลูกเองปลอดสารพิษทุกอย่างค่ะ มีหลายอย่างเลย มีผักกาดโหระพาใบแมงลัก สลัดก็มี หลายอย่างเลยค่ะ กินแทบไม่ทันเลย ผักเก็บสวนใหม่ๆ เก็บผักจากสวน อร่อยมากๆเลยค่ะ ทั้งทั้งยืนทั้งนั่งค่ะ ตามกระแสซื้อยืนกิน ป้าทิพย์นั่งบ้างยืนบ้าง สวนกระแส ไม่มีใครถ่ายให้ค่ะ ต้นหอมค่ะ ถ่ายรูปเอง ถ่ายวิดีโอเอง นี่ยอดคะน้าค่ะ กินดิบๆเลยค่ะ อร่อย เขาบอกทำสลัดอร่อยผักฝรั่งค่ะ อร่อยเหมือนกัน อืมสุดยอดสุดยอด นี่ใครถ่ายวิดีโอให้ค่ะ ที่ตั้งกล้องก็ไม่มีค่ะ เอาแบบนี้แหละ <laughs> อร่อยมากๆเลย ผักกาดค่ะผักกาด โหระพาค่ะ อร่อยทุกอย่างเลย ต้นหอมปลูกเองค่ะ ปลอดสาร <laughs> อร่อยสุดยอดมากๆเลยค่ะ